อ่าสวัสดีครับลูกค้าทุกท่านวันนี้ผมสาวบอมซิ่งนะฮะถ้ามีเสียงรบกวนเข้า หรือว่ากล้องสั่นก็ขออภัยด้วยนะฮะก็โอเควันนี้มาส่งงาน คอ ยี่สิบแปด มิลของเวฟหนึ่งสองห้าตัวเก่านะครับไม่ว่าจะเป็น S ตัว R ตัว I นะครับตัวหัวเถิกไฟเลี้ยวบังลมนะฮะก็ดูนะครับอันนี้เป็นตัวนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นคอ ยี่สิบแปด มิลนะครับใหญ่กว่าคอ ยี่สิบห้า มิลก็คือหนึ่งนิ้วนะฮะใหญ่กว่านะครับประมาณ สามถึงสี่ มิลนะฮะสามมิลกว่าๆสองมิลนะฮะ ก็ลองดูนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูรูปทรงภายนอกก่อนนะฮะรูปเป็นสีเป็น อ่า ดูครับโอเค ก็มีเปลี่ยนแปลงนะครับงานชิ้นนี้ก็มีเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมบอกทีหลังแล้วกันนะฮะให้ดูรูปทรงก่อน โอเคน้อยและรอยรอยเชื่อมนะฮะมาเรารอยเชื่อมกัน โอเคเนาะก็เป็นงานเดินเกล็ดเหมือนเดิมนะฮะงานเดินมือนะครับใช้มือเชื่อมเอานะฮะใช้มือเดินเอานะครับไม่ได้ใช้เครื่องนะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมแบบเกล็ดนะฮะ จะสังเกตได้ว่ามันจะมีแบบลุงๆขอบตามเชื่อมนะฮะ เป็นเกล็ดนะฮะ เห็นไหมครับผมนะ เนี่ยมันจะมี เกล็ด นะฮะเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดนะครับ อ่าโอเค นะครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้มาเอาเป็น เทียบดูนะครับระหว่างคอยี่สิบแปดมิลกับ ยี่สิบห้ามิลก็คือหนึ่งนิ้วเนี่ย ว่ามันจะใหญ่มากไหมก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ อันนี้เป็นคอสวมขนาดหนึ่งนิ้วนะฮะ อันนี้เป็นไทเทเนียม คอขนาดยี่สิบแปดมิลนะครับก็สามารถเอาเข้าไปได้นะครับเข้าเอาหนึ่งนิ้วเนี่ยเข้าไปได้ นะครับโอเคตรงนี้มาอัปเดตหน่อยนะครับเป็นคอสวมแบบใหม่นะฮะซึ่งผมได้ ตอนแรกเนี่ยคือคอสวมทางร้านเนี่ยจะเป็นการแบบใช้อ่าอ่าสแตนเลสเอาไปหุ้มกับ เอาเป็นเอาไปสวมอ่ะเออเอาไปสวมกับเอ่อ ไทเทเนียมนะครับ ซึ่งทีเนี้ยมันเป็นมันมันตัดกันนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ให้มาเป็น อ่าสแตนเลสเอาไปอยู่ด้านในกับอ่าเอาไทเทเนียมมาครอบนะฮะ มันจะดูสวยงามกว่านะครับ เวลาเชื่อมจะได้ คือ อันเนี้ยผมใส่ยังไม่สุดนะ มันสามารถยัดเข้าไปอีก ดันเข้าไปอีกนะ อันนี้เอาไว้งี้ก่อนเผื่อลูกค้าถอดออกมาเชื่อมติดกับปลายนะครับ มันจะได้ไม่ต้องยุ่งยากนะ ก็โอเค ก็ มามาสอนว่ามาสอนวิธีการใส่ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องดูอยู่แล้วนะครับ ต้องส่งคลิปนี้ไปให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ โอเค มาสอนแล้วนะครับ ก็ อันนี้เป็นสแตนเลสซึ่งเป็นคอสวมนะฮะ ต้องเอาไปเชื่อมติดกับปลายท่อ ระดับแรกเลยตัดคอเดิมทิ้งก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บอ่าขันน็อตสองตัวยึดนะครับ เดี๋ยวผมจะมีหน้าแปลนเอาไปให้นะครับ ขันน็อตเสร็จปุ๊บนะฮะ ท่านก็ต้องเอ่อ ถอดไอ้นี่ยังไม่ต้องถอดก็ได้นะ ขันน็อต ดูมุมแล้วเออโอเค มันไม่ติดอะไร ขันให้มันดีๆนะครับสองข้างสอง สองข้างให้เท่ากันนะครับ อ่ะก็เสียงรถเข้าก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าอยู่ใกล้ถนนใหญ่นะครับ บางทีผมอาจจะหยุดพูดไปก็ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมรอรถไป โอเค มาต่อนะครับ เสร็จปุ๊บขันน็อตสองตัวละ ยึดพอประมาณนะครับ ไม่ต้องไม่แน่นแน่นมาก นะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ เอาคอเอ้ยไม่ใช่เอาปลายเอาปลายมาทาบนะครับ ว่าจะเชื่อมคอสวมอยู่ประประมาณตรงไหน เสร็จปุ๊บก็แต้มเอา แต้มคอสวมเนี่ย ซึ่งเป็นสแตนเลสสีเงาๆเนี่ยนะ อ่าแต้มให้มันพออยู่นะครับ ไม่ต้องไปแน่นมากนะครับเผื่อขยับอีกนะฮะแต้มเสร็จปุ๊บได้มุมได้ ก็ค่อยๆอ่าบิด บิดไม่ต้องโยกนะ ไม่ต้องโยกคอออกนะ ค่อยๆบิดใจเย็นๆ เอาผ้าจับด้วยเดี๋ยวมันเปื้อนนะฮะ ก็ค่อยๆบิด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 ไปบิดซ้ายบิดขวาบิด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 มาอะไรเงี้ยไม่ต้องไปบิดเหมาะรอบนะ คือ มีบิดอย่างเงี้ยเออ บิดจับนะ ก็บิดบิดบิดไปถอดออกอ่ะเสร็จปุ๊บก็เชื่อมให้รอบ แล้วก็คอมาใส่เหมือนเดิมจบยึดน็อตขี่ได้เลยโอเคนะ ก็โอเคครับผมก็ใครที่สนใจนะครับ ทักเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวผมจะให้เพจไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาแล้วกัน อันนี้เป็นคอยี่สิบแปดมิลนะครับ รองรับลูกประมาณยี่เอ้ยไม่ใช่ รองรับลูกประมาณห้าสิบเจ็ดนะครับ เนาะ ถ้าใหญ่ไปกว่านั้นก็เป็นคอนิ้วนิ้วสองละ นะครับ โอเคก็ สนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับผม ใครชอบงานที่นี่ก็ลองสั่งดูได้นะครับ แต่ถ้าใครดูแล้วมันไม่ไม่ค่อยสวยหรือว่าอะไรก็ไม่ไม่ต้องสั่งก็ได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวถ้ามีงานใหม่ๆงานแปลกๆใหม่ๆมาเดี๋ยวผมได้ลงคลิปอีกเนาะ ให้ดูงานอีกรอบหนึ่ง ก็ถ้าผมพูดอะไรรวนๆพูดเร็วๆห้วนๆก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมต้องรีบส่งงานต้องไปทำงานอีกเจ้าหนึ่งต่อนะครับ ก็ไม่ค่อยว่างนะครับ ก็วันนี้ก็ คิวเต็มถึงวันที่สิบ สิบหกเดือนเดือนหน้านะครับ คิวไม่ว่างเลยนะครับ ใครที่สนใจก็ต้องโอนเงินมาจองคิวกันก่อนนะครับ คือไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ว่างไม่ได้ว่างตลอดนะครับ ก็ต้องรอตามคิวกันเนาะทำตามคิวด้วยครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูรอยเชื่อมอีกทีนึง อ่ะงานนี้เป็นงานไม่รีบนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยทำงาน ออกมาค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ นะเป็นเกล็ดสวยงามนะครับ ผมก็โอเคเลย อันนี้งานนี้นะครับ เพราะลูกค้าไม่ค่อยจะรีบเท่าไหร่นะครับ อ่า อ่า ใครชอบแบบนี้ก็ลอง ดูก็ได้นะครับ ผมลองสั่งเข้ามานะครับ ลองสอบถามก็ได้ สอบถามราคาว่าเท่าไหร่ ถ้าโอเคก็ค่อยสั่งก็ได้ นะฮะ โอเคครับ ดูสีกันนะ โอเคครับผม ถ้าสนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับผม TSAR BOM Racing เดี๋ยวผมให้เพจไว้ตรง อ่า คอมเมนต์นะครับ ใครที่สนใจก็ลองทักมาแล้วกันนะ ถามราคงราคา ถามแบบอะไรต่าง นะ โอเคครับผม ก็ขอบคุณมากครับ